โปรดีโปรเด็ดต้องยกให้คันนี้ค่ะ คันนี้เป็น Ford Ranger xls ค่ะ เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้รุ่นยอดฮิตมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาจำหน่าย เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นผ่อนให้คนละครึ่งนะคะ หนึ่ง ปีนะ คันนี้ผ่อนเพียง หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่ง ปีนะ มาดูกันค่ะ วันนี้เนะแต่งชุดแต่งอะไรให้กับเขาบ้างนะ เราแต่งกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าสีเขียวนะ ตัดกับสีเขียวแบบนี้เลยเป็นนี่โลโก้ฟอร์ดสีเขียวตัดกับสีดำด้านบนสกู๊ปทรงฟิต สีเขียวตัดกับสีดำค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่ติดครอบไฟหน้าให้ด้วยติดคิ้วคิ้วล้อค่ะเป็นคิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อแบบ หก นิ้วแบบมีหมุดค่ะ แล้วก็เนก็ใส่ยางเป็นยางอ่าเป็นยางดีเซนตินะคะ รุ่นนี้เป็นยาง all terrain ค่ะ เป็นยาง อาร์ ที ค่ะ ขนาด ยี่สิบ ใส่ซีรีส์ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ทรงเดิมไม่ได้ทำการยกใดๆทั้งสิ้นนะคะกำลังดีนะคะสำหรับ ช่วงล้อเขานะคะ ไม่ติดค่ะ สวยด้วยนะคะ ลายล้อมีให้เลือกหลายแบบมากๆเลยนี่ สติกเกอร์ค่ะ สีเขียวตัดกับสีดำนะคะ ดูลงตัวนะคะ เน้นเป็นม้าสีเขียวนะ แล้วก็ Ranger สีเทาด้วยนั่นเองค่ะ ติดชุดกันศาสตร์ค่ะ นี่ กันศาสตร์ติดให้ฟิล์มติดให้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ฟิล์มของเราจะเป็นเกรดเซรามิกนะ แล้วก็ติดเบ้ากันรอย ติดราวหลังคาด้านบนสีดำติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้รถคันนี้ดูสวยขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ สำหรับด้านท้ายนะคะ ติด roll bar เป็น roll bar เหล็กงานของ Outlander นะนี่เป็น roll bar ที่แข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีเลยนะคะ ใช้บรรทุกของได้นะ พร้อมกับโลโก้ Outlander สีแดงแบบนี้เลยจ้ะ สติกเกอร์ติดคำว่า สี่คูณสี่ นะคะ เพื่อให้รถดูสปอร์ตดีไซน์ดีนะ ด้านท้ายติดคำว่าอ่าด้านท้ายติด ครอบไฟท้ายสีดำโลโก้สีแดงค่ะ เพื่อให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ให้รถดูคมมากขึ้นนะคะสำหรับฝาท้ายค่ะ ติดครอบกระบะท้าย สีดำตัดขับสีเขียวดูลงตัวแล้วก็ดีไซน์ดีมาก คันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ส่วนบันไดส่วนกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายแบบทรงห้างทรงเดิมๆติดตั้งจากโรงงานค่ะ คุณภาพดีใช้งานได้ดีด้วยนั่นเอง อ่ารอบๆคันเป็นยังไงกันบ้างคะอย่าลืมค่ะรถกระบะนะคะ เรามีบันไดนะคะที่สามารถเหยียบขึ้นบนท้ายกระบะนะคะ เพื่อให้สะดวกในการขึ้นไปดูสิ่งของสัมภาระด้านหลังด้วยนะคะ สำหรับถังน้ำมันคันนี้นะคะบรรจุได้ แปดสิบ ลิตรด้วยนะคะ วิ่งยาวๆกรุงเทพเชียงใหม่ได้สบายเลยค่ะ รอบๆคันโดยรวมดูโอเคเลยนะคะสำหรับบันไดข้างนะ บันไดข้างจะเป็นบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานนะ ชิ้นงานเดิมจากโรงงานมาตรฐานคุณภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ที่นี่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้มีบริการจัดส่งรถให้ถึงที่บริการรับเทิร์นรถเก่าทุกยี่ห้อให้ราคาสูงค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจโทรหาในที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง โปรดีๆ รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ